เมนูยั่วน้ำลายมาอีกแล้วครับยำมะม่วงปลาทอดครับปลากรอบๆนุ่มๆนะครับกับยำมะม่วงรสแซ่บมาราดรวมกันเนี่ยอย่างนี้แล้วเนี่ยข้าวจะไม่หมดหม้อได้ยังไงล่ะครับมาเริ่มกันเลยนะครับนำปลาช่อนแดดเดียวนะครับมาทอดก่อนเลยนะครับเชฟก็ซื้อมาแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆนะครับเอาแบบชิ้นกำลังดีเลยนะใครอยากจะใช้ปลาแดดเดียวแบบอื่นก็ได้นะครับรสชาติเขาจะมีความเค็มอ่อนๆนะครับแล้วก็เมื่อทอดแล้วเนี่ยข้างบนหนังของเขาเนี่ยก็จะมีความกรอบนะครับข้างในก็จะมีความนุ่มเค็มหนึบนะครับต่อไปก็นำมะม่วงมานะครับเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับจะมีรสชาติเปรี้ยวกำลังดีเลยล่ะครับแล้วก็มาซอยหอมแขกเตรียมไว้ก่อนนะครับหรือใช้เป็นหอมแดงก็ได้นะครับแล้วก็พริกจินดาซอยนะครับซอยเตรียมไว้ก่อนเลยครับถึงเวลามาประกอบร่างกันแล้วก็จะได้ง่ายๆขึ้นด้วยนะครับอ่ะเราเริ่มมาทำน้ำยำต่อนะครับน้ำปลาครับน้ำตาลมะพร้าวเคี่ยวครับส่วนผสมทั้งหมดนั้นเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปแล้วนะครับดูให้จบไม่ต้องไปจดกันอยู่ครับแล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวครับแล้วก็พริกจินดาที่ซอยไว้นะครับลงไปเลยครับคนๆให้ทุกอย่างให้เข้ากันให้ดีนะครับลองชิมรสชาติดูนะครับเอาตามที่เราถูกใจนะครับแล้วก็ใส่มะม่วงลงไปเลยครับที่เราสับๆซอยๆเตรียมไว้หอมแดงซอยครับหรือหอมแขกก็ได้แล้วก็ถั่วลิสงคั่วครับเดี๋ยวนี้เขามีขายแล้วนะครับซื้อมาก็ไม่ต้องไปคั่วอยู่นะครับสะดวกเลยแหละแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะครับแม่ตอนนี้ก็น่ากินแล้วนะ <laughs> ลองชิมรสชาติดูอีกทีนะครับเอารสชาติที่ถูกใจจริงๆนะครับไม่ต้องไปตามเชฟหมดนะในส่วนรสชาติเนี่ยใครชอบเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานยังไงก็เพิ่มเติมกันได้นะครับแล้วก็นำมาราดลงบนปลาช่อนแดดเดียวทอดของเราเลยครับโอ้โหมีใครกลืนน้ำลายตามเชฟบ้างครับ <laughs> แล้วก็โรยตามด้วยผักชีตบท้ายอีกสักเล็กน้อยครับเพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มกลิ่นหอมเลยนะดูสิครับข้างนอกกรอบข้างในนุ่มเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ยำออกมาแล้วดูเลิศมากๆเลยนะครับเหมือนอยู่ในร้านอาหารดังๆเลยนะครับโอ้โหเมนูนี้จะกลายเป็นกับข้าวบนโต๊ะหรือจะกลายเป็นกับแกล้มยามเย็นก็ได้นะครับเมนูนี้ลองทำตามกันดูครับ